แล้วนะ
กินนมในดงวีไอ
โอ้ยเนาะ
อันนี้มี อาร์ วี ไหมมี
<laughs> ปืนก็ไม่ชักพี่แป้ง
แป้ง
อยู่ <laughs> อยู่ อยู่คนโลกอ่ะ เออ
ใจลูกพี่ โอ้โหโด
เอ้าไปซ้ำตัวนั้นทำไมเรา
เจอกัน
ล็อกตัวดาวโถ
พี่ขอโทษพี่จะยิงมันแล้วแต่พี่เอามีดขึ้นมาฟันปุ๊บปุ๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บอยู่นะ
<laughs> หนูเห็นแล้ว
มากมากๆเกลือซะมากมาก
อะไรนะสามารถแล้วก็อะไร
ลืมเปิดไมค์โหลเปิดแล้วเนี่ย
สู้สมรภูมิเอาตัวรอดสู้อย่างมีสไตล์
เพลงใครหนอรักเราเท่าชีวีอะแก้มจำได้ว่าแก้มเคยเรียนตอนอนุบาลสองค่ะ
โอ้โหโคตรตัวองค์ฟ้าโคตรเกลือนเลยพี่
จริง
พักแรงแล้ว
พี่ตีหนึ่งพี่ตี
อ่านเป็นพี่เจแล้วนึกถึงตัวเองตอนแรกๆเลย
หนึ่งตีทางขวาเราลงก่อน
ลงบนละ ลงบนลัก
ยูยูก็ไม่ต่างกับพี่เจมส์แหละ
แต่ตอนนี้ก็ยังไม่รู้เรื่องอยู่
เราก็ไม่ต่างกับพี่เจมส์เหมือนกัน เออ เราเล่นมาปี
จ้าข้างบนมีอีกตี
ปีครึ่ง <laughs> เราก็ไม่รู้เรื่อง
ไม่มีปืนพี่
ไอวอลลูกเดียวเอง มีคนอยู่กับวี่ กับ
มี
ว
ผมไม่มีปืน
โอ้ยทำไมขึ้นไปีเร็วจัง
ซึ่งเบอร์สองอยู่ห่างมาก
เออไปวิ่งขึ้นไปเร็วจัง อีกแล้วนะ
กินนมในดงวีไอ
โอ้ยเนาะ
อันนี้มี อาร์ วี ไหมมี
แบบ
จัดการมันเลยจัดการมา
อยากอยู่คนเดียว
ยิงแล้วหนีเหรอต้องรีบ
พี่แป้ง พี่แป้ง
ปืนขึ้นมา
ชักระเบิดรอแล้วนะ
<laughs> ปืนก็ไม่ชักพี่แป้ง
แป้ง
อยู่ <laughs> อยู่ อยู่คนโลกอ่ะ
โอ้ย มันมาแล้วอ้าว
พี่แป้งอะไร
โอ้ใครตัวมันพี่
อยู่คนโลกอ่ะ
ปืนระยะ
เออ เออ เอาหน่อย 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 เอาหน่อย
ยิงซ้ำแล้วแฟนนิวแฟนนิว
เฮ้ยทำไมไม่ได้
ซ้าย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 
ตัวนึงตัวนึงมีตัวนึง
หลังหลัง เออ
ใจลูกพี่ โอ้โหโด
เอ้าไปซ้ำตัวนั้นทำไมเรา
มันล็อกพี่มันล็อก
นี่มันโฟกัสผิดตัว
เจอกัน
ล็อกตัวดาวโถ
พี่ขอโทษพี่จะยิงมันแล้วแต่พี่เอามีดขึ้นมาฟันปุ๊บปุ๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บอยู่นะ
หนูเห็นแล้ว
บอลลูนบอลลูน
เอ้ยเอาไอ้พอลงมาดิ
บอกไอ้เนี่ยเอาไอวอลลงมาด้วย
มันสรุปได้จริงๆมันทิ้งลงตรงนี้เลยปะ
ฮะฟาดอย่างเกาะ
เอาสักตัวไหม
หรือไม่มีวะ
ไม่รู้หรอไปดูดิหว่า
ไม่รู้
เถียงกันแล้วเนี่ยมีแต่ปืนฟื้นพลังโอ้ ไม่ปิวเลย
ผมกลับผมลงมา
ทุกครั้งที่วี่ชุบวงอ่ะวี่บอกเพื่อนอย่าลงตรงเดียวกับวี่นะ มันล่อคนมานะ มันก็มาลงหลังวี่แล้วก็ตายแล้ววี่ก็ต้องชุบไป
โมโหน่า
มี
อยู่
จะตาม
ตัวใช่ไหม
บนหัวเนี่ย
โอ้ยโอ้ย
เฮ้ยวางไอวอลไม่ติด
เข้าหัวไปดอก
นี่วิ่งอยู่นี่
ขึ้นเลยพี่
ไป ไป
ขอชุบให้แล้วนะ
เออไปเออไป
โอ้ย
เย่เย่มีคนมาอีกปะเนี่ย
เออไป เอว
มีอีก
เออเออเออ
ไปไหม
ดึบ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 อ้ามันจะตาย
ตึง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 
เออ
ตายก็แล้วแม่
ตึง
ตึงจริงแต่สู้พี่ไม่ได้ไหวน้อง
กิ้วกิ้ว
เว้ย
เอ้ยมันไฟ
อันนี้ตา
เลยพี่ snipe
กันอยู่เว้ย
สุดท้าย
เลยพี่ snipe เลยพี่
มาเจล
มือที่สาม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 
ไม่สามไม่
เออ
ไปดีกว่า
ได้ว่ะได้ว่ะได้
เออ
คนไม่ด
เออ
ี
เออนี่วิได้มาคิวหนึ่ง
เออเออว่ะได้ว่ะได้ว่ะได้
เอ้ย
ตรงตรงไหนตรงตรงไหน ระวังว่ะระวัง
กับกำลัง กำลังจะวางอ่ะแล้วพี่แป้งก็คลานมา
ชุบขึ้นมาก็เลือดเยอะแล้วนะพี่แป้ง
ใช่ใช่ อย่างน้อยขึ้นมาก็มีร้อยสามสิบแล้วจริงๆไม่ต้องเอายาก็ได้น้องมองมันนิด
อืมดาวพี่ดาว
ดาว
บอกอยู่ว่าใส่ซะ
ผมถูกลัด ถูกลัดคิว
ตายหนึ่ง
ตรงนี้ยิงจิ้วจิ้วให้เพื่อนด้วย อะไรเท่มากเลย
จะตาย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 
ตัวอยู่หน้าพี่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
พี่แป้งพี่ ในบ้านในบ้านมีพี่แป้ง
หลังต้นไม้หลังต้นไม้
เห็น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  mark ไหมเห็น mark ไหม
เจ็บหนักพี่เจ็บหนัก
หวาสอยหวาสอย
เจ็บหนักพี่เจ็บหนัก
โอ้
เป็นใครไม่ได้เป็นเพื่อนก่อน
เจ็บหนักตายตัวนั้นมันตี
พี่บอกว่าเจ็บหนักแป้งไม่
เลยไหมเนี่ย
เฮ้ยมันมีคนลงมาหาหนู โอ้โหอีนี่หิวของ
ตายยังอ่ะ
พี่ช่วยผมหน่อย
มันอยู่ข้างข้างข้างนะพี่ เมื่อกี้ว่ามี
พี่พี่พี่บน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 
บนไหน
ข้างบนเลยอะข้างบนน่ะ
หกสิบพี่หกสิบ
หลายทิศจัดเลยแล้วมาคนละตี้กันด้วยจะบอกให้
หกสิบ โคโน่
คุณตี้เดียวกัน
หลังเข้า
น้องวอดูหลังพี่แล้วกัน
ทำไมคนนั้น
หลังหินหลังหิน
เขาไม่ยิง
ข้างบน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  ต้นไม้เอ็นอี
ผมผม
มันโถมระเบิดใส่กันอยู่ในเอาตายหนึ่ง
สองตัว
สองตัวต้นไม้เอ็นอีสองตัว ดาวหนึ่ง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  ตายตายหมดตี้หมดตี้หมดตี้
ไอวอลฝั่งวิ่งมีตัว
ตึงจังเลย
เกมนี้ต้องที่หนึ่งละ
สามตัวเหลือสาม
ดาว
ล้มล้มล้ม
ต้นไม้มี
ถึงเกิน
ไอ้วอลเขียวมีตัวที่หนูยิงตายด้วย
อ๋อ ตายหนึ่งเหลืออีกหนึ่ง
เอาล่ะน้องมีน้องหวานได้ยินเสียง
อีนี่ก็กำลังจะตาย
ด้วย
โอ้โหโอ้โห
ต่อแล้วต่อแล้ว เย
อ่ะนั่น
้
ไม่สองคิว
เย้ โคตรเก่งอ่ะมาแล้วเจอกันได้ไหมสวัสดีค่ะพี่บาสสวัสดีทุกคนด้วยนะคะสวัสดีทุกคนด้วยค่ะ
ที่หนึ่งสามเกม
เป็นความตึงที่เกือบไปหมดตี้อะนะ
ใครเพิ่งมาใหม่อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพจกันด้วยนะคะ เอ้ยวิไม่ตายนะ
ตึง
ไอ้ขี่เหลว
ยา เอ็ม วี พี รัวๆเว้ย
ตึง
ตึกเปียะ พวกเราตีคุณภาพ
ตึงเปียคุณนะคุณเอาไอ้วอลมาให้หวาด้วย
ป้า วีพาสวีแบกสามเกมเลย
ใครเจอ